แน่แน่ <laughs> ดู ชุบแป้งเลย ดู ดูดูค่ะ น้องดวงดวงใจ พ่อทำอะไรนี่ พ่อทำอะไรนี่อุ้ยดูดูค่ะ หน้าตาของนาง น้องดวงแกล้งแม่
เอา
น้องดวงแกล้งแม่ด้วย ดวงมีแกล้งแม่ด้วยเหรอดวง โอ้ยโอ้ย
เนี่ย
โอ้ยนู่นนู่น
เนี่ย
พอเปื้อนพ่อไม่เอา
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูค่ะโอ้ยเนาะดวงเลย ดวงใจ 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 ดาเอดวงใจ อาบน้ำแล้วก็คลุกแป้งเลย โอ้ยเย็นสบาย เย็นสบาย ออกมาเล่นก่อน ออกมาหาพี่ก่อน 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 เร็วเร็วเร็วออกมาหาพี่ก่อน ออกมาหาพี่ลุงก่อน ออกมาหาพี่ลุง พี่ลุงว่าไง ให้หนูเล่นด้วยนะคะ พี่ลุง ให้หนูเล่นด้วย แม่แก้วอย่าสิลูก น้องลูก ให้หนูเล่นด้วยนะคะ พี่ลุง ดูค่ะมาเวียนพี่แล้ว ให้หนูเล่นด้วยนะคะ พี่ลุงคนสวย ให้หนูเล่นด้วยนะคะ ดูแลชำเลืองน้องค่ะแม่แม่ สายตานี่ชำเลืองน้อง ให้หนูเล่นด้วยค่ะพี่ลุง อุ้ยอุ้ย หนูเล่นด้วยได้ไหมคะ พี่ลุงขา ให้หนูเล่นด้วยนะคะ นะคะ พี่ลุง นะคะ ให้หนูเล่นด้วยค่ะ
แก้วแก้ว
นะคะ พี่ลุงให้หนูเล่นด้วยนะคะ นะพี่ลุงคนสวยนะ ขอเล่นด้วยได้ไหม รักหนูด้วยนะคะ พี่ลุง พี่ลุงหันหน้าหาน้องหน่อยสิคะพี่ลุง โอ้ยอายน้องบอก อายน้องหรือเปล่านี่ฮะ อายน้องเหรอคะ โอ้ยนะหันหน้าหาน้องหน่อย โอ้ยหันหน้าหาน้องแล้ว หันหน้าหาน้องแล้ว น้องใครวะ น้องใครนี่ฮะ มาทักทายกับพี่ลุงหน่อยเร็ว ทักทายกับพี่ลุงหน่อย เอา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  เอาเร็ว เอาวนวนน้องจะเล่นด้วยค่ะ พี่ลุง น้องอยากเล่นด้วยนะคะ พี่ลุงคนสวยนะ น้องอยากเล่นด้วยนะคะ มาพี่ลุงให้หนูเล่นด้วยนะคะ มาพี่ลุงค่ะ เล่นกับพี่ลุงเนาะ น้องดวงใจเนาะเล่นกับพี่ลุงเนาะ ดูค่ะพี่ลุง โอ้ยพี่ลุงเป็นยังไงนี่น้องน้องตาม น้องตามพี่ลุง
แก้วแก้ว
น้องตามพี่ลุง โอ้ยหนูขอเล่นด้วยค่ะพี่ลุง หนูขอเล่นด้วยโอ้ยงอนแล้ว มีเด็กงอนหนีกลับเลย พี่ลุงไม่เล่นกับหนูหนูหนีกลับเลย โอ้ย พี่ลุงบอกว่าพี่ยังไม่ชินค่ะน้องขา หนูขอไปดูดนมก่อนนะคะพี่รุ่ง ขอไปดูดนมก่อนค่ะ นะพี่รุ่งนะ เล่นกับน้องนะลูกนะ เนาะน้องมาเล่นด้วยแล้ว เล่นกับน้องเด้อ จะได้มีเพื่อนนะคะ จะได้ไม่เหงานะ เล่นกับน้องนะคะ นะคะน้องลุงนะ นะ นะ นะคะ โอ้จับด้วยค่ะเล่นกับน้องเนาะน้องคนเก่งเนาะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ในยามค่ำคืนอีหลาก็ยังไม่นอนนะคะแม่ๆ ดูค่ะ นอนแล้วก็ลุกมาเคี้ยวหมบหมบหมบเลย เคี้ยวหมบหมบเลยยังไม่นอนนะคะแม่ค่ะหนูลุกนอนแล้วก็ตื่นมานะคะคุณแม่ โอ้ยหนูมีฟันแล้วเหรอคะคุณเก่ง หนูมีฟันแล้วเหรอลูก หืม เคี้ยวไม่หยุดเลยนาน วันนี้จะใส่ชุดเสือนอนเหรอคะ วันนี้จะใส่ชุดเสือนอนเหรอคะลูก เคี้ยวหมุบหมุบไม่หยุดปากเลยเนาะ ดูค่ะคุณแม่ <laughs> ขานี่ก็เคลียร์หาของกินเด้นี่ดูค่ะ เอ้ยล่ะ นางเอ้ย ชุดหนูเคินหมดแล้วค่ะ <laughs> ตาเอ๋ เวลาดวงใจเอ้ย ตาเอ๋ ลูกใครนี่ หนูกินเก่งแล้วแท้นี่ ฮะยังไม่ถึงเดือนแล้วกินเก่งแท้นี่ เคี้ยวหญ้ามับๆเลยนี่ กินเก่งจังเลยลูก นี่ล่ะกินเก่งแท้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย พยายามเคี้ยวนะคะแม่ของกินน่ะ เด็กอะไร นอนอิ่มก็ลุกหาของกินนะคุณแม่ค่ะ โอ้ยสำลักเด้อนั่น สำลักเด้อลูก ไม่ยอมนอนค่ะแม่แม่ น้องดวงไม่ยอมนอนนะคะน้องดวงใจไม่ยอมนอนนะคะ โอ้ยเนาะ มาทักทายยามค่ำคืนนะคะแม่หนูจะปีนแล้ว หนูจะปีนเสาแล้วค่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย หนูจะปีนเสาแล้วค่ะแม่แม่ดูค่ะ โอ้ยเนาะ ลูกเสือปีนเสาแล้วค่ะ ตาเอ๋ ตาเอ๋ ตาเอ๋ออกมาทำไมคะอยากออกแล้วค่ะแม่แม่ ปีนออกมาแล้วค่ะ อยากปีนเสาแล้วใช่ไหมลูก อยากออกมาแล้วใช่ไหมคะ เอ๋ช้างน้อย ช้างน้อย เอ๋ เอ๋ช้างน้อย จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ น่ารักเชียว